เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับก็พบกันอีกแล้วนะครับในวันที่ สิบเอ็ด เดือนห้าแล้วก็มาอยู่กับในช่วงพยากรณ์อากาศประจำวันเช่นเคยนะครับสภาพอากาศในวันนี้จะเป็นอะไรมาดูกันเลยดีกว่านะครับฝนตกหนักในช่วง แปดโมงสามสิบเก้า ถึง สิบโมงสามสิบเก้า นะครับเป็นเวลาด้วยกันอยู่สองชั่วโมงนะฮะโปเกมอนที่จะออกมานั่นก็คือนั่นแหละกบนะครับอ่าเต่าฟิโอเน่นะครับก็ตามนี้เขตระดับต่ำก็ไม่มีอะไรนะครับน่าจะเป็นพวกจระเข้นะตัวแม่เหล็กนะครับแล้วก็พันไมตรีถ้าใครได้ลงนะฮะเป็นไปตามเป้าหมาย <laughs> ที่เราลงไว้นะครับก็คนนี้แหละนั่นแหละโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันที่สิบเอ็ดแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you again นะครับ